นี่เลย แล้ววันนี้คุณผู้ชมค่ะอยู่ตรงหน้าแอร์เราจะขออนุญาตนั่งลงดีกว่านะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ อย่างที่บอกนะว่าอันนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นง่ายมากๆเลยเขาเป็นที่ออกกำลังกายที่สะดวกมากๆเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นแผ่นรองเท้านั่นเองเนาะแผ่นรองเท้าของเขาเนี่ยเขาออกแบบมาจากรองเท้าเกียร์หรือว่าเป็นรองเท้าเกตะนั่นเองเป็นรองเท้าเกียร์ของญี่ปุ่นเนาะเป็นแบบส้นซี่เดี่ยวนั่นเองแบบนี้นะคะเขาจะมีส้นซี่เดี่ยวส้นซี่คู่แต่อันนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็นส้นซี่เดี่ยวแบบนี้เห็นไหมคะเขาจะมีการ balance แค่ด้านล่างอย่างเดียวแล้วเวลาที่เราเนี่ยนะคะจะเกิดว่าจะใส่รองเท้าแบบรองเท้าเกียร์เราเดินแล้วเราต้อง balance ตัวเองซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการควบคุมแบบว่าร่างกายของเราส่วนล่างนะคะในการที่จะยืนบนรองเท้านั่นเองเนาะเราก็เลยนำหลักการนี้แหละค่ะมาทำเป็นที่ออกกำลังกายแบบที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะแบบนี้นั่นเองเนาะเห็นไหมว่ารูปร่างเขาจะแปลกๆเหมือนเรือหน่อยแบบนี้นั่นเอง เห็นไหมคะเขาจะมีการเป็นแบบนี้ตรงนี้แหละค่ะเขาจะเป็นการที่เขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของ balance ของเราแบบนี้เนาะเดี๋ยวหมุนให้คุณผู้ชมดูรอบด้านเลยดีกว่าเห็นไหมคะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะคุณผู้ชมว่าอุปกรณ์ออกกำลังกายเล็กๆแบบนี้จะช่วยให้เราเนี่ยนะคะออกกำลังกายได้ไปถึงด้านในเลยทีเดียวเนาะ แบบนี้นั่นเองแล้วนี่ค่ะมีสองข้างแบบนี้นะคุณผู้ชมแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าเขามีขออนุญาตนั่งเลยนะเขามีส่วนของในตัวแผ่นรองมาให้คุณผู้ชมแผ่นรองของเขาเนี่ยนะคะเขาจะมีในส่วนของเส้นบอกคุณผู้ชมเลยเนาะอาจจะเห็นชัดไหมคะอันนี้เป็นสีม่วงเนาะ ตรงนี้เนี่ยนะคะเขามีในส่วนของถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะวางในส่วนของตัวแผ่นรองเนี่ย วางเขาลงไปแบบนี้เลยเนาะเห็นไหมเขาจะมีองศามาให้ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเนาะอ่ะแล้วเวลาวางคุณผู้ชมดูนะด้านนี้ เขาจะเป็นแบบเรียบๆจะไม่มีอะไรแต่ว่าด้านนี้เขาจะมีในส่วนของตรงที่เป็นลอนคลื่นเห็นไหมคะ แบบนี้นั่นเอง เรานะคะเอาลอนคลื่นหันออกด้านข้างค่ะคุณผู้ชมโดยหันแบบนี้เนาะแล้ววางในส่วนนี้นั่นเองวางแบบนี้วางเขาลงไปเลย แบบนี้ ด้านที่เป็นลอนคลื่นจะอยู่ด้านนี้นะคุณผู้ชมค่ะ จะอยู่ด้านข้างของเราแบบนี้ แต่ด้านนี้จะไม่มีตัวลอนคลื่นคุณผู้ชมต้องดูดีๆนะ เห็นไหมแบบนี้แล้วก็วางเขาไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยืนให้คุณผู้ชมดูนั่นเองเนาะอันนี้องศาเนี่ยที่เขากำหนดมาให้เนี่ยเป็นองศาเขาเรียกว่าองศาพอดีเลยเนาะก็แยกเท้าออกเล็กน้อยนั่นเองวันหนึ่งคุณผู้ชมค่ะก็ออกกำลังกายเขาสักประมาณ1นาทีก็พอสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เพิ่งจะเริ่มออกกำลังกายแรกๆแล้วเวลาใช้ไม่ต้องใส่รองเท้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยว อาจจะเกิดอาการลื่นได้ นี่สามารถใช้ในบ้านได้เลยอย่างถ้าบางคนอาจจะแบบว่ามีการ balance มีการทรงตัวได้ไม่ดีคุณผู้ชมขายืนแบบนี้เนาะแล้วก็ทิ้งปลายเท้าเขาลงไปแบบนี้หรือว่าจะไปยืน ตรงกำแพงก็ได้คุณผู้ชมค่ะอาจจะเกาะกำแพงของเราไปหน่อยเนาะสำหรับคนที่เพิ่งออกกำลังกายแรกๆหรือว่าออกกำลังกายไปแล้วคุณผู้ชมค่ะเปิดเพลงก็ได้ค่ะเปิดเพลงแล้วก็แบบว่ามาเต้นตามสเต็ปของเราเนาะตามสไตล์ของเรานั่นเองอันนี้เนี่ยสามารถออกกำลังกายแบบนี้ได้อันนี้เป็นการยืนขาคู่นั่นเองแบบที่แอร์ทำ เห็นไหมคะ แบบนี้ อันนี้เนี่ยเขาจะช่วยให้ด้านหลังช่วงขาของเราตึงนั่นเองในช่วงของต้นขาและในช่วงของสะโพกเขาเรียกได้ว่าเขาจะเกร็งมีการเกร็งอันนี้เนี่ยเป็นตามธรรมชาติของเราอยู่แล้วเนาะเขาจะเกิดอาการเกร็งตรงนี้แหละเขาจะช่วยปรับในเรื่องของไขมันของเราให้เป็นกล้ามเนื้อมากนั่นเองเห็นไหมแบบนี้ แล้วในช่วงหลังขาคุณผู้ชมขาจะตึงมาก แบบนี้ นี่เลย แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บนะคะอยากจะเปลี่ยนท่ามีอีกท่าหนึ่งเนาะนั่นก็คือสลับขาแบบนี้นั่นเองเห็นไหมคะ นี่ แล้วเปิดเพลงก็อาจจะเต้นตามจังหวะก็ได้ นี่ แบบนี้ง่ายๆมากคุณผู้ชมเห็นไหมคะ แล้วก็นับตามจังหวะไปเรื่อยๆหรือว่า อาจบางคนท่านใดเนาะอาจจะแบบว่า เติมแขนเติมขาเติมแขนไปหน่อยก็ได้แบบนี้ นี่บริหารช่วงบนไปด้วยแล้วเรื่องของสะโพกคุณผู้ชมขา บิดเขาไปด้วยเลยก็ได้เนาะพอบิดเขาไปด้วยเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของสรีระในช่วงของสะโพกอีกเช่นเดียวกันเห็นไหมคะแบบนี้ ตามจังหวะเลยค่ะคุณผู้ชม แบบนี้เลยเนาะหรืออาจจะแบบว่า เป็นแบบนี้อย่างนี้ นี่อาจจะบริหารช่วงบนไปด้วยเป็นไง นี่ เห็นไหมคะง่ายมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็สะดวกสบายมากสำหรับผู้สูงอายุก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันเนาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของข้อของเรานั่นเองอาจจะ แรกๆอาจจะยืนเกาะกำแพงหน่อยก็ได้เนาะสำหรับที่บ้านบางคนเนี่ยกลัวแบบว่า ถ้าเกิดว่าไม่ถนัดเนาะนี่ก็อาจจะแบบว่ายืนปุ๊บแล้วก็ เอามือเกาะผนังของเราไว้หน่อยเนาะแล้วก็ค่อยๆขยับขยับพอขยับได้รู้สึกว่าทรงตัวได้ปุ๊บคุณผู้ชมขาก็ค่อยๆปล่อยมือนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขยับเขาเข้ามาให้ใกล้กว่านี้นิดนึง นี่เลยคุณผู้ชมสามารถปรับองศาเองได้เนาะหรือว่าจะหันมาแบบตรงๆก็ได้ แล้วแต่เลยเนาะนี่เลย อันนี้เนี่ยเขาจะทำแอนรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยแล้วแต่ว่า พอเหนื่อยปุ๊บอันนี้เนี่ยนะคะเขาจะไม่ทำให้เราแบบเหนื่อยหอบเหมือนเป็นการวิ่งแต่ว่าเหนื่อยรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันกำลังแบบเผาผลาญกำลังได้ออกกำลังกายนั่นเองคุณผู้ชม จะไม่กระเทือนที่หัวเข่าเหมือนการวิ่งนะคุณผู้ชมขาถ้าเกิดเป็นวิ่งเนี่ย คนที่มีปัญหาในเรื่องของข้อต่อกระดูกอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ค่อยวิ่งกันเพราะว่าในช่วงของเข่าหรือว่าข้อเท้าเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเวลาที่วิ่งนั่นเองแต่อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นี่เลย ไปตามจังหวะค่ะคุณผู้ชม ง่ายมากๆเลยวันละ1นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วถ้าเกิดใครทำไปเรื่อยๆอาจจะเพิ่มเวลาก็ได้อาจจะเป็นวันละ3นาทีอะไรแบบนี้ นี่เลย เห็นไหมง่ายมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะออกกำลังกายได้ที่บ้านแบบนี้นั่นเองเนาะแล้ววันนี้นะคะเปิดตัวครั้งแรกที่ช่อง Shop Channel ของเรากับชั่วโมง Shop Star Value นั่นเองค่ะกับรหัสสินค้าของเราเนาะ102696 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะในราคาพิเศษวันนี้นะคะบอกเลยว่า 1,990 บาทเท่านั้นเองค่ะนี่เลยออกกำลังกายง่ายๆกับแอร์แบบนี้เนาะ เห็นไหมคะ นี่ถ้าเกิดว่าช็อปก่อนเนี่ยคุณผู้ชมขาก็ได้ออกกำลังกายก่อนมีสุขภาพดีก่อนนั่นเองเนาะเห็นไหมอันนี้เนี่ยเริ่มแยกออกมาแล้วคุณผู้ชมขาแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากให้แบบขาชิดหน่อยอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นี่อะ แบบนี้เนาะตั้งเขาไว้ด้านหน้าแบบนี้เราก็ขึ้นไปยืน แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคุณผู้ชมขาอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือ แรกๆอันนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเขาออกแบบมาจากรองเท้าเกตะนั่นคือรองเท้าเกียร์นั่นเองใช่ไหมคะเขาเรียกได้ว่าเขาจะมีการ balance คุณผู้ชมค่ะลองยืนแบบนี้ดูสิ แล้วก็ balance ตัวเอง balance ตัวเองแบบนี้เนาะเห็นไหมคะอันนี้เนี่ยพอเรา balance ตัวเองได้ปุ๊บ ในเรื่องของหลังขานะคะในเรื่องของเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหลังขาแล้วก็กล้ามเนื้อช่วงก้นของเราเขาจะเกิดอาการเกร็ง เป็นตามธรรมชาติเลยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราต้อง balance ตรงนี้แหละเขาเนี่ยนะคะก็จะช่วยบริหารอยู่ด้วยแบบนี้เนาะเห็นไหมแล้วก็จะช่วยให้เปลี่ยนไขมันของเราเป็นกล้ามเนื้อนั่นเองเนาะเรียกได้ว่าเขาจะช่วยออกกำลังกายในเรื่องของกระดูกเชิงกรานกระดูกกระเบนเหน็บแล้วก็กระดูกสลักเพชรของเราแล้วเนี่ยเขายังช่วยบริหารในเรื่องของกล้ามเนื้อของเราด้วยเห็นไหมคะตอนนี้แอร์กำลังยืน balance อยู่นั่นเองเนาะ ง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะ ตอนนี้แอนเริ่มรู้สึกว่าในช่วงของสะโพกเนาะแล้วก็ต้นขาเนี่ยเกิดอาการเกร็งเป็นอย่างมากเลยอันนี้เป็นตามธรรมชาติของเราอยู่แล้วเนาะแบบนี้นั่นเองเห็นไหมคะ แล้วถ้าเริ่มรู้สึกว่าโอเคค่ะเริ่มตึงๆแล้วอ่ะเราพอละ เราก็ มาเริ่มบริหารการแบบนี้เห็นไหมคะ นี่อาจจะไปด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นั่นเองเนาะ นี่ อาจจะแบบว่าเพิ่มมือไปแบบนี้เห็นไหมคะ ออกกำลังกายได้ทั้งส่วนล่างส่วนบนเลยเห็นไหม นี่ ง่ายมากๆคุณผู้ชมค่ะดูสิ วันละ1นาทีเท่านั้นแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุเนาะเขาไม่สามารถออกไปออกกำลังกายด้านนอกได้เพราะว่าเนื่องจากอายุเขามากแล้วหรือว่าบางทีเนี่ยเครื่องออกกำลังกายนะคะที่อยู่ตามฟิตเนสต่างๆหรือว่าตามสวนสาธารณะต่างๆบางทีเนาะเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นเครื่องบริหารร่างกายที่แบบ advance เกินไปแต่นี่เลยค่ะอันนี้เนี่ยเด็กก็สามารถออกกำลังกายได้ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุก็สามารถออกกำลังกายได้เช่นเดียวกัน แบบนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำเขาไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วเนาะอาจจะแบบสลับเขาแบบนี้ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเขาเหมือนประมาณว่าเป็นวิธีการออกกำลังกายง่ายๆ ก็แค่ก้าวขึ้นไปอยู่บนตัวแผ่นรองของเขานั่นเอง ซึ่งแผ่นรองของเขาเนี่ยนะคะเขามีนวัตกรรมทำมาเพื่อ support ในช่วงของเท้าของเราอยู่แล้ว แล้วพอขึ้นไปยืนปุ๊บหา balance ได้แล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมก็นี่เลยค่ะ เริ่มทำการออกกำลังกายเลยนะคะ โดยการขยับ เท้าไปมาด้านหน้าแบบนี้นั่นเองเนาะ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้ในเรื่องของเท้าขยับปุ๊บ ในช่วงของสะโพกและเอว ตรงนี้เนี่ยนะคะ เขาเรียกได้ว่าเหมือนจะ เขาจะเคลื่อนไหวไปตามธรรมชาติเลยแบบนี้เห็นไหมคะ โอ้โห ดูเอวของเขาสิคุณผู้ชม เห็นไหมถ้าอยากหุ่นดีแบบนี้เนาะ อยากจะรักษาสุขภาพอยากมีรูปร่างรูปทรงแบบนี้เนาะนี่เลย ควรจะเลยเนาะอุปกรณ์ออกกำลังกาย ซึ่งเรียกได้ว่าสามารถใช้ได้ที่บ้านเนาะง่าย ๆเลยทำไปดูซีรีส์ไปก็ได้หรือว่าทำไปก็อ่านหนังสือไปคุณผู้ชมค่ะสบายๆง่าย ๆ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ แล้วต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูเขาเรียกได้ว่าเป็นสถานเสริมความงามของคุณเคนยานั่นเองนะคะ ซึ่งคนนี้แหละเขาเป็นคนออกแบบในเรื่องของเกตตาบาลานซ์จีของเรานั่นเองเนาะ เห็นไหมดูสิ นอกจากเขาเนี่ยนะคะจะเปิดคอร์สเสริมความงามแล้ว เขานะคะยังเรียกได้ว่าเป็น เหมือนประมาณว่าเขาเนี่ยยังหาในส่วนของนวัตกรรม การทำให้รูปร่างและรูปทรงของผู้หญิงเนี่ยนะคะ ดูดีมากด้วยแบบนี้นั่นเองเนาะ เห็นไหมอันนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นผู้มีประสบการณ์ในเรื่องของการออกกำลังกาย นี่แหละค่ะเขาเหมือนประมาณว่านอกจากผู้หญิงเนี่ยจะสวยภายนอกแล้วเนาะหน้าตาอะไรก็แล้วแต่เขาเนี่ยนะคะยังเรียกได้ว่าอยากจะให้ผู้หญิงเนี่ยสวยจากด้านในด้วยสุขภาพของเรานะต้องแข็งแรงแล้วก็ต้องดีด้วยนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราจะไปฟังคำแนะนำจากเขากันเลยดีกว่าเนาะว่าเขามีคำแนะนำยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
โดยปกติแล้ว ผมมักจะฝึกและให้ลูกค้าบริหารร่างกายด้วยอุปกรณ์ออกกำลังกายต่างๆ ในการฝึกและการออกกำลังกายนั้น ผมจะเน้นการปรับรูปร่างให้สวยงาม และฝึกให้ได้ผลจริงครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างในการบริหารและออกกำลังกายคือ การปรับสมดุลของร่างกายครับ ผมคิดว่าอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่ดีมาก เพราะคุณสามารถบริหารร่างกายได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยการยืน ทรงตัว และบริหารบนอุปกรณ์นี้ได้เองที่บ้านครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะหลักการง่ายๆในการออกกำลังกายเนาะบอกแล้วนะคุณผู้ชมค่ะว่าการที่เราจะออกกำลังกายบางทีเนี่ยนะคะไม่ต้องไปออกกำลังกายที่แบบว่าต้องฟิตทุกวันทุกวันก็ได้เนาะเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยนะคะไม่ใช่มีส่วนกล้ามเนื้ออย่างเดียวที่ต้องออกกำลังกายเนาะส่วนข้อต่อส่วนสะโพกด้านในบางทีเราจะต้องให้ความสำคัญกับเขาด้วย เพราะว่ายิ่งอายุเยอะแล้วคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะว่า ร่างกายของเราเนี่ยในเรื่องของกระดูกอะไรแบบนี้ในเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะเขาก็เรียกได้ว่าเหมือนจะมีการ แข็งตัวแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องออกกำลังกายตลอดเวลานั่นเองเนาะแล้วอันนี้เนี่ยนะคะเขาเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของกระดูกนั่นเองเนาะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาจะเห็นในโครงสร้างของกระดูกเลยเวลาที่เราใช้เขาปุ๊บตอนแรกเนาะเขาจะหลังค่อมหน่อยแล้วก็ในเรื่องของขาอะไรเงี้ยอาจจะมีสรีระที่ผิดแต่ว่าในเมื่อใช้ของตัวเกตตาบาลานซ์จีแล้วในการช่วยออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของกระดูกสันหลังของเราเนาะหรือว่าช่วงสะโพกของเราเขามีการปรับนั่นเองให้สรีระของเราและรูปทรงของเราเนี่ยนะคะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอร์เนาะจะพาไปดูนี่เลยคำแนะนำว่าคำแนะนำของบุคคลต่อไปนี้เนาะที่เขาเรียกได้ว่าเขาจะช่วยในการบริหารนั่นเองแบบนี้เขาบอกว่าสำหรับผู้ที่ต้องการกระชับหน้าท้องและต้นขาอย่างง่ายๆและได้ผลดีอันนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันอย่างที่บอกนะคะว่าในเรื่องของการ balance เขาจะช่วยกระชับหน้าท้องและต้นขานั่นเองค่ะและนี่เลยค่ะต่อไปผู้ที่ต้องการยืดหยุ่นร่างกายที่แข็งตึงอย่างเช่นผู้ใหญ่เนาะที่มีอายุเยอะแล้วเนาะไม่สามารถออกกำลังกายได้เขาก็สามารถยืดหยุ่นได้นั่นเองแล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ผู้ใดเนาะผู้ที่ต้องการพัฒนาบุคลิกภาพทางท่าทางเขาก็สามารถช่วยปรับสรีระของเรานะคะให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยและอันนี้ค่ะผู้ที่ต้องการให้ร่างกายนะคะเคลื่อนไหวได้สะดวกนี่เลยค่ะในเรื่องของข้อต่อสะโพกต่างๆเขามีการออกกำลังกายอย่างที่แอร์ได้ทำให้ดูนั่นเองเนาะ และนี่ค่ะผู้ที่ต้องการให้ร่างกายไม่รับน้ำหนักกดทับมากจนเกินไปในช่วงบ่าไหล่เอวเข่านั่นเองเนาะอันนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของเข่าเรื่องของเอวด้วยเนาะเพราะว่ากระดูกสันหลังเนี่ยเขาจะยาวขึ้นมาในช่วงบ่าเลยคุณผู้ชมคะนี่เลย